24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits ในวันนี้กับภารกิจตามล่ากระบองก็อดเอเนลจะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยก็ต้องไปดูกันเลย เปิดคลิปมาในตอนนี้เลยกันก็อยู่กับน้องเบคอนอีกเหมือนเดิมน้องเบคอนเนี่ยกำลังทำการเต้นหมอลำซิ่งอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องกันในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำภารกิจหนึ่งนั่นก็คือการตามล่ากระบองก็อดเอเนลเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าในวันนี้เนี่ยผมจะได้กระบองก็อดเอเนลหรือเปล่าแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการฟาร์มต่อนั่นเองผมก็ไม่รอช้าแล้วกันทำการใส่โค้ด EXP คูณ2ไปเลยละกันและผมก็ได้ทำการใส่โค้ด EXP คูณ2เนี่ยไปเต็มๆและผมก็ได้โค้ด EXP คูณ2เนี่ยมา 20 นาทีเต็มๆบอกได้คำเดียวเลยว่าเลเวลเนี่ยมันน่าจะขึ้นเร็วน่าดูโคตรดีและก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองและก็ในตอนนี้ผมก็เลเวล536 เป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าฟาร์มโคตรดีนี่แหละข้อดีของโค้ด EXP คูณ2เลเวลขึ้นโคตรเร็วผมอยากจะมีโค้ด EXP คูณ2เนี่ยไปตลอดชีวิตเลยและก็อยากจะมีเธอเนี่ยไปตลอดชีวิตเหมือนกันแต่ถึงมันจะเป็นไปไม่ได้ก็ช่างเถอะเฮ้ยโคตรแย่เลยแต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักหนึ่งและก็ทันใดนั้นผมก็มีความลับที่อยากจะบอกความลับลับสุดยอดเลยก็ว่าได้ตั้งใจฟังให้ดีนะ กินหอมชุนกันเลยทีเดียวบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรทุเรศเลยหลังจากที่ผมเนี่ยทำการฟาร์มไปสักพักหนึ่งและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล540แล้วผมก็ไม่รอจัดเลยกันทำการอัพค่าพลังหน่อยและผมก็ได้ทำการคิดอยู่สักพักหนึ่งว่าผมเนี่ยจะอัพอะไรดีนะจะอัพอะไรดีและผมก็ได้ทำการตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอัพพลังดาบรัวๆเลยละกันอัพพลังดาบรัวๆไปเลยและก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสกิล X ของบีเซนโตเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าแต่ก็นะมันก็เท่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนั่นเนี่ยก็เท่เอาเรื่องอยู่ก็บอกได้คำเดียวเลยว่าบีเซนโตเนี่ยมันก็ฟาร์มดีไม่เคยเปลี่ยนมันก็มีแต่เธอนั่นแหละที่เปลี่ยนไปเฮ้ยเศร้าใจจริงๆเลยและในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้บีเซนโตเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนั่นเองใช้เวลาฟาร์มไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองบีเซนโตเนี่ยมันก็ฟาร์มดีเกินใช้เวลาฟาร์มไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการไปย้ายที่ฟาร์มกันเลยดีกว่าแต่ก็ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ทำการเจอกับเจ้าพวกนักสู้แพะมาเลยเจ้าพวกนักสู้แพะพวกแกเนี่ยจะสามารถชนะบีเซนโตผมได้หรือเปล่าและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้บีเซนโตเนี่ยทำการจัดการเจ้าพวกนักสู้แพะพวกนี้ไปเลยและผมก็สามารถชนะเจ้าพวกนักสู้แพะพวกนี้เนี่ยได้แบบชิวๆเลยหลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้บีเซนโตเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักสู้แพะแบบนี้ไปเรื่อยๆจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล 555 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขโคตรสวยเลยว่ะ 5555 เลขมันก็สวยเกิน และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้บีเซนโตเนี่ยทำการเลขมือในการฟาร์มเลยละกัน มาเลยเจ้าพวกนักสู้แพะ เจอพลังบีเซนโตผมหน่อย และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้บีเซนโตเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก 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 บอกได้คำเดียวเลยว่า ฟาร์มโคตรดี หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล 570 เป็นที่เรียบร้อยและทันใดนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการคิดอะไรออก คือเอาตรงๆนะ คือผมเนี่ยอยากจะทำบีเซนโต V2 เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าบีเซนโต V2 เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว คือการที่เราจะทำบีเซนโต V2 ผมเนี่ยจะต้องทำการไปต่อสู้กับหนวดขาว เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหนวดขาวเนี่ยมันจะเกิดอยู่หรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าการที่จะเจอหนวดขาวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดแล้วก็เราเนี่ยจะต้องทำการ on เซิร์ฟเนี่ยไว้ 4 ชั่วโมงเต็มๆ และผมก็อยากจะลองทำการวัดดวงดู ทำการย้ายเซิร์ฟแบบนี้ไปเรื่อยๆ ย้ายเซิร์ฟแล้ว ย้ายเซิร์ฟอีก ย้ายเซิร์ฟแล้ว ย้ายเซิร์ฟอีก ย้ายเซิร์ฟแล้ว ย้ายเซิร์ฟอีก แต่มันก็ไม่เจอหนวดขาวเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนนะ ในวันนี้เนี่ยผมจะมีดวงเจอหนวดขาวหรือเปล่าวะเนี่ย ผมอยากจะเจอหนวดขาว ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเนี่ยไปประมาณ 20-30 เซิร์ฟเลยก็ว่าได้ แต่ว่ามันก็ไม่มีวี่แววที่ผมเนี่ยจะได้ทำการเจอหนวดขาวเลยก็ว่าได้ เฮ้ย จะได้ทำไหมเนี่ยบีเซนโต V2 ทำไมมันรู้สึกเศร้าจริงๆเลย ย้ายเซิร์ฟยังไงก็ไม่เจออยู่ดี บอกได้คำเดียวเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรจะน่าเศร้า และการที่เราจะได้เจอหนวดขาวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยก็ว่าได้ เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆเลย และในตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไปนานพอสมควรก็ยังไม่มีวี่แววที่ผมเนี่ยจะได้ทำการเจอหนวดขาวเลยก็ว่าได้ ผมก็เลยรู้สึกท้อนิดๆ ผมก็เลยทำการตัดสินใจว่ากลับไปฟาร์มต่อดีกว่า ในเมื่อผมไม่ได้ทำการทำบีเซนโต V2 งั้นวันนี้เนี่ยผมจะไปทำการตามล่ากระบองก็อดเอเนลดีกว่า ไว้เจอกันเลยก็อดเอเนลอยากจะทำบีเซนโต V2 แต่ก็ดูเหมือนว่าดวงของผมเนี่ยมันจะไม่มาซะงั้นก็ถือว่าวันนี้เนี่ยดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็โคตรจะแย่เลย หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้บีเซนโตเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดในตอนนี้ผมก็เลเวล 576 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมเนี่ยก็สามารถเดินทางไปต่อสู้กับก็อดเอเนลได้แล้ว ไว้เจอกันเลยนะก็อดเอเนลเจอพลังบีเซนโตผมหน่อย มาเจอกันเลยก็อดเอเนลแกจะรับพลังบีเซนโตผมได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการต่อสู้กับก็อดเอเนลผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการอัพค่าพลังก่อนเลยละกัน ขอทำการอัพพลังชีวิตรัวๆไปเลยละกัน เพราะผมรู้สึกว่าเลือดของผมเนี่ยมันจะน้อยเกินไป และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้บีเซนโตเนี่ยทำการเดินทางเข้าไปต่อสู้กับก็อดเอเนลเลยละกัน มาเลยก็อดเอเนลเจอพลังบีเซนโตผมหน่อย และผมก็ได้ทำการต่อสู้กับก็อดเอเนลแบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้แล้วก็สู้อีก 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 แต่ว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยก็อดเอเนลมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการปิดฉากก็อดเอเนลไปเลย ลาก่อนนะก็อดเอเนลแต่ก็ดูเหมือนว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ได้กระบองของก็อดเอเนลซะงั้น เฮ้ย ไม่ได้ซะงั้น ดวงไม่ค่อยมาเลยว่าวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่มาลุยต่อกันเลยดีกว่า มาเลยก็อดเอเนลและในครั้งนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิมทำการใช้บิเซนโตเนี่ยทำการเข้าไปต่อสู้กับก็อดเอเนลอีกเหมือนเดิม มาเลยก็อดเอเนลครั้งนี้เนี่ยผมขอให้ได้ที่เธอได้กระบองทีเธอและผมก็ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนในที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็อดเอเนลมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากก็อดเอเนลไปเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าในครั้งนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันได้ยากได้เย็นจริงๆวะเนี่ย แต่ถึงมันจะได้ยากได้เย็นแค่ไหน แต่ว่าผมเนี่ยก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนเดิม ถึงมันจะได้ยาก แต่มันก็ไม่ยากเท่ากับความรักของเธอหรอกนะ เพราะว่าความรักของเธอเนี่ยมันได้ยากมากกว่าซะอีก และผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิมทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าในครั้งนี้ เฮ้ย ผมก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้มันเป็นวันอะไรกันครับเนี่ยทำไมดวงของผมเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลย มันก็เกลือเกิน เอาตรงๆนะผมก็ได้ทำการตีก็อดเอเนลเนี่ยไปเยอะพอสมควรตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะตีแล้วก็ตีอีก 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 แต่ตียังไงมันก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม เฮ้ย วันนี้มันเป็นวันอะไรกันครับเนี่ยบีเซนโต V2 ผมก็ไม่ได้ทำกระบองก็อดเอเนลผมก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวก่อน วันนี้มันเป็นวันอะไรกันครับเนี่ยทำไมดวงของผมเนี่ยมันเกลือได้ใจจริง ๆ เลย โคตรเกลือเลย และในตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไปนานพอสมควร และผมเนี่ยก็ยังไม่ได้กระบองก็อดเอเนลอีกเหมือนเดิม บอกได้คำเดียวเลยว่าได้โคตรยาก เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการตัดไปตอนที่ผมได้เลยละกัน เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยผมตีไปนานแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้อีกเหมือนเดิม ขอทำการตัดไปตอนนั้นเลยละกัน ตัดไปเลย ตัดมาในตอนนี้เลยกันหลังจากที่ผมเนี่ยตีไปโคตรของโคตรจะนานเลยก็ว่าได้ ตีไปโคตรนานน่ะ ผมตีไปประมาณ 10-20 กว่าตัวเลยนะ กว่าจะได้ บอกได้คำเดียวเลยว่า ใช้เวลาไปโคตรนานเลย ดูดิ กว่าจะได้มา เฮ้ย มันก็ใช้เวลาไปนานเกิน ในที่สุดก็ได้มาสักที กระบองของก็อดเอเนลแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันได้ยากได้เย็นจริง ๆ เลยวะเนี่ย หรือว่าวันนี้เนี่ย ดวงผมมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่กว่าจะได้มาบอกได้คำเดียวเลยว่า ได้โคตรยากเลย เดี๋ยวมาดูท่าโจมตีปกติกันเลยดีกว่า ว่ามันจะเป็นท่าทุบพื้นเหมือนกับอาวุธหนวดขาวหรือเปล่า แต่ว่าดูเหมือนว่าการโจมตีธรรมดาเนี่ย มันก็เป็นการโจมตีธรรมดาเฉยๆ ไม่มีท่าทุบพื้นแฮะ เฮ้ย ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ